พูดแบบนี้ใครก็จะบอก
พระองค์
พูดเพราะๆหวานๆเป็นหรือเปล่า
เราไปโอ้โหข้างนี้มันไม่ยอมบอกหรอกอย่างนี้ต้องหวานนอกแข็งในเพื่อนอะ หวานเข้าแรกก่อน
หวานนอกแข็งใน
เหมือนกับตบหัวแล้วลูบหลังที่หลังอะ
ได้ผลใช่ไหม
ยอมไปก่อนยอมไปก่อนยอมไปก่อน
สวัสดีครับคุณคนสวย
โอ้โห ไม่ต้องไหว เอาแค่ชมพอไม่ต้องไหวมัน
มารยาทดีเนาะ
เสียศักดิ์ศรี
ผมอยากรู้จังเลยว่า
พูดเพราะก็เป็นด้วย
คุณคนสวย ชื่ออะไรครับ ผมอยากรู้เหลือเกิน
พูดดีก็เป็นนี่นา อยากรู้จักชื่อเขาเหรอ
อยากรู้ครับ
เดี๋ยวเขาจะบอกให้นะ เขาคนสวยคนนี้ มีชื่อว่านางสาวชุลีพรค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
ชุลีพร
อะไรติดคอไหม ไหนขออีกทีดิ
มันเป็นอะไรอ่ะ
แฮ่เมื่อกี้ขออีกทีดิอะไรนะ
ชื่ออะไรนะ
ชุลีพร
ไอห่าเหมือนเครื่องปั่นน้ำมันจะหมด
อีพร
ว้าย
อีพร
อีพร
อีพรพรพรเลยชะอีพรพรพรอีพรพรพรเลยชะอีพรพรพร
หมดเลย
อีพร
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวว่าไปนะโอ้โห พระเอกอะไรก็ไม่รู้หยาบคายที่สุดเลย เรียกผู้หญิงขึ้นมึงขึ้นกูเรียกอีเลยเหรอนี่ลิเกดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่นะเขาไม่พูดจาหยาบคายกันหรอกแล้วมึงมาชื่ออะไรฮะ
เฮ้ย จะถามชื่อผู้ชายเนี่ย ทำไมต้องกระโชกโหกห้า
ถูกต้อง
มาเจอกันเฮ้ยผู้ชายเฮ้ยผู้หญิงมึงชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ใครจะไปตอบเธอพูดเพราะๆมาก่อนสิ แล้วพ่อจะบอกให้ลูก
บอกไปก่อนเดี๋ยวค่อยตลบหลัง
ดีมากบอก
สวัสดีค่ะพ่อรูปหล่อ ขอโทษนะคะ คือไม่ทราบว่า พ่อหน้าสวยเนี่ย
ถูกใจแล้ว
ชื่ออะไรล่ะคะ
อ๋อ อยากรู้
ค่ะ
ชื่อพ่อเหรอลูก
แสดงว่ามันยอมรับว่ามันแก่
ชื่ออะไรล่ะคะ
ชื่อราชโชรส โอ้โห ชัดจริง
ยกขาหน้าไปด้วย ไม่ต้องยกเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
เดี๋ยว ชื่ออะไรนะคะขอ
ชัดๆราชโอรส
ชัดๆ
เป็นไงเหลี่ยมเหลี่ยมดูเหลี่ยม
คช ไม่ใช่สิได้ด้วย
นี่มาจากอินเดียหรือเปล่าเนี่ยคอสายด้วย
ขาตกขาตกไปหน่อย
ไอ้คน ดูสิพี่ ไปแล้วคนอะไรก็ไม่รู้ชื่อน่าเกลียดน่าเกลียดชื่อไอ้คน
อีพร
ไอ้คน
อีพร
ไอ้คน
อีพร
ตายแล้ว
โอ้โห
จะบ้าไปแล้วนะ โอ้ เจ็บแล้วนะ
นี่เป็นไงเจอมันสลาตันดวงเก้าเข้าไปให้รู้สมั่ง
กูตบมันตบกูตบมันตบกูตบมันไป
มันไม่ยอมคนพี่ค่ะเอาอย่างนี้
เอาไง
เดี๋ยวถ้ามันตบอย่างนี้เราต้องทำให้มันได้อายพี่ค่ะ
ทำยังไง
เดี๋ยวถ้ามันตบเราใช่ไหม เราจะไปตอบโต้ตบมันพี่ค่ะ
แล้วทำยังไง
เราต้องใช้ไอ้นี่ จุกกระดิกจุกกระดิก
ก็ดิ
พอมันตบมาจุกกระดิกจุกกระดิก
แล้วมีท่าไหม
เอางี้สมมติว่าผมเป็นชุลีพรผมตบมาตบเอาฉันรับนี่แล้วก็ฉันจะใช้จุกกระดิกจุกกระดิกแต่อย่าลืมนะ เคยเห็นเป็ดไซไหนไหม นี่เราต้องใช้หางช่วยใส่ เข้าใจไหม ยกหางยกหางใส่
ระวังตัวนะชุลีพร
คนไหนก็ไม่รู้หยาบคายที่สุดเลย
ใช่ไอ้พวกนี้ไม่น่าไว้ใจเลย
อายแน่
เอาหางสั่น
อายแน่
น่าเคืองมาก
เยอะๆหางสั่นเยอะๆช่วยไว้
มึงต้องอายแน่ไอ้พร
จุกกระดิก
ทำอะไรเนี่ย น่าเกลียด
เดี๋ยว เดี๋ยวเก้า
ทำอะไรเนี่ย
นี่เดือน12แล้วไงเนี่ย
กูอยากจะแปลงร่าง
ทำไม
อะไรเนี่ยไปอะไรจุกนี่อะไรเนี่ย
ก็มึงบอกว่าให้กูทำชุกดิ
ทำอะไรเนี่ย
ปะโถอายเขาเนี่ย
กลับไปเล่นบ้านไป
เออ
จุกกระดิกเนี่ยไปถึงจมูก สับวัยรุ่นเขาจุกกระดิกกับจมูกใสใส
อยู่ตรงไหนใส่ตรงไหน
ข้างบนมันรู้แก้วแล้วเราใส่ข้างล่างเลย
ข้างล่างเลย เสร็จแล้วแน่ตอนเนี้ย อีพร
ตบแล้วเหรอ ตายแล้วทำไมเนี่ย
ตายแล้วเดี๋ยว
ทำอะไร
ระวังตัวนะ
พระเอกกูที่ปัญญาอ่อน
น่าเกลียด
โอ้โหสอนอะไรก็เชื่อผมล้อพระองค์แล้ว
ไอ้โจรฆ่าข่มขืนคนแก่มันยังอยู่เลย
พระองค์เชื่อผมเลยเนี่ย
กูเชื่อคนง่าย
ผมพูดผมยังไม่เชื่อตัวผมเองเลย
ไอ้เนี่ย
ข้างบนข้างบน
ไอ้นี่แหละที่ข่มขืนคนแก่
มึงเป็นคนเดียว ที่กล้าตบหน้ากูโอรสคชสิงห์ กูจะสั่งสอนให้มึงได้รู้ว่ากูคนอย่างกูเนี่ย ใครมาทำกับกูแบบนี้ไม่ได้
จะบ้าไปแล้วนะ
ว้าย
ไปนะ
ชุลีพร
ไป ไป
ตายแล้ว
นะ